ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นป.1 บายครูป๊อป ภาษาไทยแสนสนุกค่ะ ก่อนการเรียนนะคะ เรามาทบทวนพยัญชนะไทยน่ารู้หนูจำได้กันเลยค่ะ จะได้สีอะไรกันนะ มาลุ้นกันค่ะ วงกลมสีแดงค่ะ ตัวอะไรเอ่ย กอไก่ใช่ไหมคะ ออกเสียงว่าอะไรคะ กอ เก่งมากค่ะ ตัวต่อมาค่ะ สีอะไรกันนะ เรามาลุ้นกันค่ะ ได้รูปก้อนเมฆค่ะ ตัวอะไรเอ่ย ยอยักษ์ค่ะ ออกเสียงว่า ยอ เก่งมากค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับห้องเรียนชั้นป.1 บายครูป๊อปนะคะ วันนี้ครูป๊อปนำมาซึ่งสระเพื่อนใหม่ของเรานะคะ คือสระโอแสนสนุกค่ะ เรามารู้จักลักษณะของสระโอกันค่ะ สระโอเป็นสระเสียงยาว โดยเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะ วิธีการเขียนสระโอ เริ่มต้นเขียนหัวจากเส้นบรรทัดล่าง แล้วลากเส้นตรงเลยเส้นบรรทัดบนไปประมาณครึ่งบรรทัด จากนั้นให้นักเรียนลากเส้นโค้งไปทางซ้ายยาวพอประมาณ แล้วลากวกกลับด้านขึ้นด้านบน ตวัดโค้งเป็นหางเล็กน้อย โดยสังเกตจากลูกศรแสดงทิศทางค่ะ เรามาฝึกการแจกลูกสะกดคำสระโอกันเลยค่ะ เรามาฝึกแจกลูกสะกดคำคำแรกกันค่ะ กอ โอ โก อ่านว่า โก เก่งมากค่ะ คำต่อมาค่ะ จอ โอ โจ อ่านว่า โจ ดอ โอ โด อ่านว่า โด บอ โอ โบ อ่านว่า โบ อ โอ โอ อ่านว่า โอ ต่อไปเราจะมารู้จักคำที่ประสมด้วยสระโอ เริ่มกันเลยค่ะ คำแรกค่ะ โค อ่านว่า คอ โอ โค โมโห อ่านว่า มอ โอ โม หอ โอ โห โม โห เก่งมากค่ะ โล มา อ่านว่า ลอ โอ โล มอ อา มา โล มา ยู โด อ่านว่า ยอ อู ยู ดอ โอ โด ยู โด เรามาทบทวนการฝึกแจกลูกสะกดคำสระโออีกรอบนะคะ กอ โอ โก จอ โอ โจ ดอ โอ โด ตอ โอ โต บอ โอ โบ ปอ โอ โป อ โอ โอ และการอ่านเป็นคำค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ คอ โอ โค มอ โอ โม หอ โอ โห โม โห ยอ อู ยู ดอ โอ โด ยู โด ลอ โอ โล มอ อา มา อ่านว่า โล มา เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาเล่นเกมวงล้อสระโอกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ มาลุ้นกันเลยค่ะ คำว่าอะไรเอ่ย ลอ โอ โล มอ อา มา โล มา คำต่อมานะคะ เริ่มกันเลยค่ะ ได้สีอะไรกันนะ สีส้มค่ะ คำว่า ยอ อู ยู ดอ โอ โด อ่านว่า ยูโด เก่งมากค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สระโอแสนสนุกจากห้องเรียนชั้นป.1 บายครูป๊อบ วันนี้ได้รับความรู้เกี่ยวกับสระโอมากมายเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ